สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนยFoodค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำวุ้นกะทิเผือกมันม่วงค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆค่ะ รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็จะใช้กะทินะคะอยู่ที่ 600 กรัมค่ะ กะทิของเรานะคะใช้คือหัวผสมหางอย่างละครึ่งนะคะ หัว 300 แล้วก็หาง 300 ค่ะ ตามด้วยนะคะผงวุ้นค่ะอยู่ที่ 4 ช้อนชา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นนะคะ ให้อิ่มน้ำนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ อันนี้เราก็คนให้วุ้นนะคะ กระจายก่อนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ เป็นผงมันม่วงค่ะ แม่เนยใช้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 3 ช้อนชาค่ะ หรือว่า 4 ช้อนชาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่มีผงมันม่วงก็ใช้เป็นมันม่วงนะคะนำไปนึ่งแล้วก็บดให้ละเอียดก่อนค่ะ ปริมาณตามชอบได้นะคะ ตัวมันม่วง ถ้าเกิดใครมีผงมันม่วงก็ใช้อันนี้ก็ได้ค่ะ ผสมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ คนให้ผงมันม่วงละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะละลายผงมันม่วงไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำวุ้นกะทิของเราค่ะมาตั้งไฟ ต้มให้ผงวุ้นละลายนะคะ แล้วก็คนแบบนี้นะคะ คนให้ถึงก้นหม้อค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนจนกว่านะคะ ผงวุ้นละลายดีจนไม่เป็นเม็ดผงวุ้นนะคะ เราใช้ไฟกลางค่ะในการต้มวุ้นนะคะ ค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดผงวุ้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 150 กรัมนะคะ เกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งวุ้นนะคะ เป็นส่วนๆค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเป็นวุ้นกะทิค่ะ และอีกส่วนหนึ่งเราก็จะทำเป็นวุ้นมันม่วงเผือกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นกะทินะคะ ไปใส่พิมพ์ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นกะทินะคะ มาเทใส่ถ้วยจีบแบบนี้นะคะ ประมาณสักครึ่งถ้วยค่ะ ใครจะใส่วุ้นมันม่วงก่อนก็ได้นะคะ หรือจะใส่วุ้นกะทิก่อนก็ได้ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ใส่เต็มครึ่งถ้วยเท่าไหร่นะคะ ประมาณสักเล็กน้อยค่ะ โอเคค่ะ สูตรนี้นะคะ เราก็ได้ทั้งหมดนะคะ 15 ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวก่อนนะคะ สัก 10-15 นาทีค่ะ อันนี้เราก็จะนำไปเป่าพัดลมเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำวุ้นมันม่วงเผือกค่ะ เราก็จะใส่นะคะ น้ำมันม่วงที่เราละลายไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำมันม่วงกับวุ้นกะทินะคะ เข้ากันก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่นะคะ เป็นเผือกนึ่งนะคะ ที่เป็นหั่นเป็นเต๋าแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ อันนี้เราก็จะเปิดไฟแบบอุ่นนะคะ เดี๋ยวเรารอให้วุ้นกะทิที่เราพักไว้นะคะ เซตตัวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นมันม่วงเผือกนะคะ ใส่ลงไปอีกชั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นกะทิของเรานะคะ ก็เซตตัวนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักนะคะ วุ้นมันม่วงนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ให้เต็มถ้วยเลยนะคะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักวุ้นนะคะ ให้เซตตัวค่ะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิเผือกมันม่วงค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะแกะนะคะ วุ้นนะคะ ออกจากถ้วยแบบนี้ค่ะ หน้าตาวุ้นของเรานะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟเลยนะคะ
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิเผือกมันม่วงค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ไม่คายน้ำค่ะ รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยFoodด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ